มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพพลายศักดิ์สุรินทร์หลังอยู่ไทย 3 วัน เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม สำนักข่าวดังรายงานว่าที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ได้เผยแพร่ภาพไลฟ์ของช้างพลายศักดิ์สุรินทร์หรือมัทุราชา อายุ 30 ปี ช้างงายาวเพศผู้ ควานช้างนำช้างพลายศักดิ์สุรินทร์มายืนอยู่ที่หลักมัดช้าง ช้างมีท่าทางไม่เครียด หูแกว่งไปมา และให้ความร่วมมือกับควานที่ออกคำสั่งเป็นอย่างดีเลยค่ะ รวมถึงยกงวงโชว์ให้กับประชาชนที่ติดตามชีวิตได้เห็นถึงความแสนรู้และก็น่ารักของช้างพลายศักดิ์สุรินทร์เชือกนี้นะคะ โดยเจ้าหน้าที่ได้รายงานเพิ่มเติมว่าเพิ่งจะอาบน้ำมาใหม่ จึงเห็นผิวสีที่แท้จริงของช้าง เป็นผิวสีเข้ม และนำช้างมายังหลักมัดค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ช้างและพี่ควานช้างใช้ร่วมกันฝึก สร้างความคุ้นเคย รวมถึงยังมีการรายงาน และแสดงภาพให้เห็นถึงจุดที่ช้างเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณขาหน้าซ้ายที่งอเข่าไม่ได้ บริเวณแผลที่สะโพกขวาด้านซ้าย ซึ่งเป็นแผลหนองใหญ่ รวมไปถึงตาด้านขวาที่เป็นต้อกระจก และฝ่าเท้าที่แบนราบ เล็บเท้าบิดเบี้ยว ตามรายงานการตรวจสุขภาพเบื้องต้นของโรงพยาบาลช้าง ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง ที่รายงานผลไปก่อนหน้า ส่วนในด้านอื่นๆ ช้างกินอาหารได้ดี ขับถ่ายเป็นปกติ ในภาพช้างพลายศักดิ์สุรินทร์ยังโชว์การนั่งบนกองทรายด้วยนะคะ โดยช้างเดินถอยหลังแล้วก็ย่อตัวลงจากขาหลังก่อนที่จะย่อข้างหน้าแล้วก็นั่งลง พร้อมกับยกงวงโชว์ด้วยค่ะ ถือว่าเป็นการฝึกรับสั่งแล้วก็ฝึกควบคุมในการย่อนั่งลงกับพื้น ซึ่งช้างก็ไม่ขัดขืนและปฏิบัติตามโดยดี นับเป็นภาพความสามารถที่หาดูได้ยากของช้างตัวใหญ่ แบบนี้ควานช้างไทยได้ออกคำสั่งควบคุมเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ จึงนับว่าช้างพลายศักดิ์สุรินทร์ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งแบบภาษาไทยได้แล้ว จากนั้นทางควานเองก็สั่งให้ช้างลุกขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าขาหน้าซ้ายงอไม่ได้เหมือนขาหน้าขวานะคะ ถือว่าเป็นการเจ็บป่วยของช้างที่ทางสัตวแพทย์ได้เฝ้าระวังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ